สวัสดีค่ะพี่น้อง มายายเรสิพาผัดกะเพราเนื้อเด้อพี่น้องมื้อนี้กินข้าวเจ้ามื้อนี้ ยายพาเป็นคนไทยมื้อนี้ ตำเครื่องพี่น้อง มาเบิ่งขั้นตอนผัดเด้อพี่น้อง ใส่น้ำมัน เอาเครื่องลงพี่น้อง ตำพริกแห้งใส่กระเทียม มันก็ง่ายดอกเนาะพี่น้องผัดไผก็เฮ็ดเป็นดอกมาหาแต่เบิ่งยายดอก ยายก็บ่เก่งปานใดดอกอาหารไทยนี่ กับข้าวไทยยายบ่ค่อยเก่งปานใดแต่เฮ็ดได้อยู่ แต่กับข้าวลาวนี่ยายถนัดเฮ็ดได้ทุกอย่าง ผัดเนื้อผัดหมูนี่ยายมัก ยายมักใส่พริกแห้งพี่น้อง เอาเนื้อลงพี่น้องน้ำมันเดือดเอาเนื้อลงค่ะ เนื้อลงผัด กะเพราเนื้อ มีเนื้อเศษพี่น้องอยู่ในตู้เย็น เป็นน้ำแข็งแล้วยายก็เอามาแช่น้ำไว้ ซีอิ๊วขาวพี่น้อง เป็นรสดีพี่น้อง เป็นรสดีใส่น้ำตาล ยายผัดยายมาออกหวานหวาน กะเพราลงพี่น้อง กะเพรากับกะเพราปลอดสารพี่น้องกะเพราเจ้าของเองปลูกเอง แล้วล่ะพี่น้องรอไปกินน้ำยายเด้อค่ะบัดนี้ พี่น้อง มามามากินน้ำยายเด้อค่ะบัดนี้หาคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อรอติดตามคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ยายเล่พาเฮ็ดพากินในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ